โอเค
อาหารมื้อนี้ค่ะ
มันมีภูมิปัญญา
อ่อม อ่อม
ปลาร้ามานะ มันไม่ใช่มีอยู่ดีๆ มาโผล่
อ่อมปลาแซลมอน
แค่นั้นเอง
เคยกินบ่
ที่ไปแล้วก็
ไปได้ผักชีลาวมา
กรรมวิธี อาจารย์ ผมถาม
ผักชีลาว
เหตุใดคน
เกือบไม่ได้ เกือบไปไม่ทัน ไป 10 โมงก็ยังเบิด เหลืออยู่สามมัด เหมาเบิดเลย
รสชาติให้มีความนัว
ผักอย่างอื่นไม่ได้เลย มันจะมีผักหอมป้อม หอมเปย์ อีหยังอะนะ ผักชีลาว
อย่างลาวกับบ้านผมเนี่ย
มันเบิดแล้ว
ปลาร้าคล้ายๆ กันนะครับ ก็คือ
ไปบ่ทัน
แต่ทำไมอีสานเนี่ยเป็นเพราะอะไร
มะม่วง
เพราะว่าได้ภูมิปัญญาการหมักอันเนี้ยจาก
ทอดครีบปลาแซลมอนนี่ล่ะ
ไหม หรือจากอะไรมันมีองค์ความรู้อันนี้ด้วยไหมฮะ
ข้าวเหนียว
จึงทำให้คนอีสานเนี่ยจึงสามารถพัฒนา
ตามด้วยของหวาน
พัฒนาการของการผลิตปลาร้าหรือน้ำปลาร้านะคะ
แซ่บ
จริงๆ แล้วมันคือการเคลื่อนของผู้คนในอุษาคเนย์ อาจารย์ก็จะเห็นว่า
ตำบักม่วง
คนในอดีตเนี่ยไปมาหาสู่กัน คนเขมรก็มาอยู่ที่ไทย คนไทยก็ไปที่ลาว หรือคนอีสานในอาณาจักรล้านช้าง ก็ถือว่าจะแทบจะเป็นผืนแผ่นดินเดียวกัน หรือว่าอาณาจักรล้านนา หรือขึ้นไปที่ 12 จุดไทย หรือไปที่กวางสีนะคะ เราเจอวัฒนธรรม